การเมืองบ้านเรามาถึงตอนนี้นะครับ 3 เดือนนี้มันชัดเจนแล้วว่าทำไมพรรคประชาชน พยายามที่จะขัดขวางการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซักฟอกรัฐบาลอนุทินนะครับ การโจมตีทุนเทา ในรัฐบาลพรรคร่วม แต่ไม่โจมตีพรรคภูมิใจไทย ไม่โจมตีนายกหนู นะครับ นี่เป็นแล้วก็การยกมือสนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยพรรคภูมิใจไทยนั้นนะโดยที่ไม่เข้าร่วมรัฐบาล นี่คือชัดเจนแล้วว่า เลือกตั้งสมัยหน้าสมการจะไม่เปลี่ยนจะมีพรรคใหญ่อยู่2พรรคแล้วก็พรรคที่เป็นตัวแปรหลักๆ ก็คือภูมิใจไทย เพราะฉะนั้นการช่วงชิงขึ้นเป็นที่1ระหว่างภูมิใจไทย เอาโทษทีการช่วงชิงเพื่อเป็นที่1ระหว่างเพื่อไทย แล้วก็พรรคประชาชนนั้นจึงสำคัญเพราะว่า มันจะไม่สามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้อยู่แล้ว จะต้องมีพรรค ร่วมมาร่วม เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติพรรคประชาชนขึ้นเป็นที่1ก็จะสามารถเลือกจัดตั้งรัฐบาลได้ ก็อาจจะจับขั้วกับภูมิใจไทยแล้วจัดตั้งรัฐบาล โดยในระหว่างนี้จะเอารัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกันที่จะมาตีเพื่อไทยว่าถ้ารัฐธรรมนูญล้ม เพื่อไทยคือพรรคที่ทำให้เกิดปัญหา ทั้งๆที่จริงๆแล้ว โมเดลแก้รัฐธรรมนูญนี้มีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลเศรษฐาทวีสินแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้จึงเป็นที่ชัดเจนว่าเป็นเพียงการช่วงชิง การเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ได้อุดมการณ์อะไร